แบบฝึกหัด Improvise สิบเก้า Melody เดี๋ยวครูเดียมทำเสียงผู้ชายให้ฟังก่อนนะครับ เย้ เสียงผู้หญิงนะครับ เย้ ทำด้วยตัวเองนะครับ ไป แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ